สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 26 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมาดูกันนะคะสำหรับในวันที่ 25 นะคะสำหรับผลวันที่ 25 ซึ่งวันที่ 25 นะคะแอดให้เด่นที่ 6 กับ 0 ไปนะคะ เด่นที่ 6 กับ 0 ผลที่ออกนะคะก็รอบแรกเนาะก็คือรอบเฉพาะกิจ172 ล่าง 39 นะคะแอดหลุดไป ในรอบพิเศษนะคะ 075 นะคะ ล่าง 69 แอดก็หลุดไปนะคะ 6996 ก็มาตารางเด่นที่ 6 แอดมานะคะ อันนี้ก็มาคู่กันอยู่แล้วเนาะสำหรับตาราง ส่วนในรอบปกตินะคะ 5 6 5 9 นะคะ 59 ก็มาในตารางเช่นกัน 3 ตัวเลยนะคะ ส่วนในกลุ่มเนาะได้โต๊ดไปนะคะ 3 ตัว ล่าง 66 นะคะ มา 66 เด่นที่ 6 แอด ส่วนในรอบ VIP นะคะ 174 ล่าง 17 นะคะวันนี้แอดหลุดมากๆเลยนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยเนาะมีเข้ามีหลุดเนาะมาคู่เดียวในรอบปกตินะคะ 66 นะคะ นอกนั้นก็คือเข้าตารางนะคะ ยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าเพราะว่าแอดก็คำนวณไปตามสูตรเนาะได้ยังไงนำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีแล้วกันนะคะมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลยสำหรับตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมี 1 2 9 9 หรือ 6 นะคะ 4 5 8 นะคะ เด่นสุดตาราง เด่นสุดก็คือ 9 กับ 2 9 กับ 2 นะคะ 9 ก็จะมี 91 94 95 มาแล้วมาอีกได้ 98 นะคะ ส่วนเด่นที่2นะคะพี่ๆจ๋า หรือใครพี่ๆไม่ชอบท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่เนาะจับในตารางได้เลยนะคะ3ตัวก็เช่นกัน รอลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะว่าวันนี้ จะเข้าหรือหลุดนะพี่ๆจ๋าก็ขอให้มาเนาะหลุดแบบนี้ว่าวันหนึ่งคู่หนึ่งไม่ค่อยโอเคนะคะอย่างน้อยสัก2ขึ้นยังโอเคนะคะ เด่นที่2นะคะเด่นที่2แอดมี20 21 28 29นะคะ มาตามกันที่ชุดกัน สำหรับชุดกันนะคะแอด มี23 25นะคะ40 45นะคะพี่ๆจ๋าส่วนเบิ้ลเนาะรอบนี้มีเบิ้ลเพิ่มมานะคะแอดขอเพิ่มอีกคู่หนึ่งก็คือ11เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ ตัวที่ แอดเน้นนะคะ สำหรับตัวที่ตัดออกก็คือ7227นะคะ มาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก9เด่นที่9นะคะ แอดเน้นไปที่94 94หรือ6446นะคะพี่ๆจ๋ากลับหัวด้วยเนาะ98นะคะเด่นที่2นะคะเด่นที่2แอดเน้นไปที่20นะคะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่2029นะคะส่วนชุดกัน23 25นะคะ มีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะอย่าลืมนะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวด้วยนะคะ ไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะแอดกลับหัวไปให้นะพี่ๆจ๋า ชื่นชอบก็นำไปพิจารณาอีกทีแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ